3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มตรงนะครับ เดินทางออกจากหมู่บ้านนะครับนะ ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอกะเสดวิสัยครับนะหลังจากภารกิจ เอาซาเล้งขนฟางไป1 วันแล้วนะครับนะเดี๋ยวค่อยกลับมาขนต่อเนาะวันไหนที่ว่างครับ ผมไปเดินทางกันครับ ครับตอนนี้ก็5 ทุ่มกับ4 นาทีนะครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้วครับผม เนี่ยครับถึงบ้านเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวพักผ่อนกันก่อนนะครับ นอนนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม แล้วเดินทางไปแล้ว ไปแล้ว เย้ สวัสดียามเช้าครับกับครูวุฒิจันให้ฟรีสไตล์ครับผมทุกท่านครับนะวันนี้วันที่ 16นะครับธันวาคม 2566 ครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปติดตามดูงานนะครับ ว่าบ้านของเรานั้นเป็นยังไงแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆเป็นช่วงๆไปนะครับผมนะในวันนี้ครับผมในช่วงเช้า อยู่กับลูกสาวครับผม 7:55ของวันที่ 16 นะครับ ก็มองไปที่โน่นที่ไซต์งานก่อสร้างที่บ้านของเรานะครับ เขาก็สร้างบ้านกันแล้วครับทำแต่เช้าเลยนะครับ ช่างครับทำงานแต่เช้าเลยครับผม มาดูแล้วครับผม ครับ มีคนเลี้ยงลูกให้ก็เลยต้องเอามาดูด้วยนะครับ
ไปยัน บ่อยตัวเขาให้เขาท้าปลายนั่น
ได้ปะ
ว่าได้ปนมาว่าได้ปลา
พ่อใหญ่แกมา
กันบ่รันเนี่ย
ดูงานด้วยนะพ่อใหญ่ดูนะครับ ครับบรรยากาศงานเช้านี้ครับ
โอ้ย มาเฮ็ดมันเบาเหล็กจังซี่เหล็ก แล้วก็นี่ <laughs> บ่เฮ็ด
เต้ ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวฟังว่าอย่างนี้
การทำงาน เช้านี้ นี่ก็จะดูแบบบ้านไปด้วยนะครับ มีแบบให้ดู เอามาดู <laughs> มาดูไซต์งานนะครับผม นี่ บรรยากาศในช่วงเช้า ดูแบบไปด้วยทำไปด้วย
เทข้านนี่เนาะ
แม่นใหญ่เทคาน
เทข้านนี่ ได้
คานขึ้นไปอีก
เทข้านนำเขาเลย
ครับ เฮ้เฮ้ เฮ้หัวเราะอย่างเว้ย
คู่ดีเพิ่น บ่มาดิ
นี่ครับในรูปแบบของการมองไกลๆนะครับเราจะเป็นลักษณะนี้นะครับ พอเราเห็นคานบนเราก็จะเห็นว่า <coughs> ตัวบ้านมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ ใหญ่แค่ไหนนะครับนี่เราจะเห็นทันทีเลยนะครับผม บรรยากาศการก่อสร้างครับ อะไรครับนะก็มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดินมาดูเล่นๆนะครับนะ น้ำก็ยังไม่อาบเลยคน <laughs> ตื่นมาก็นี่แหละเลยตามเลยนะครับเดี๋ยวพาดูพาชมแบบนะครับพอตีขึ้นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามันกว้างนะครับผม อันนี้ห้องน้ำห้องที่สองนะครับห้องน้ำห้องที่สองเราทำห้องน้ำสองห้องนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสองล็อกนี้จะเป็นห้องครัวนะครับสองล็อกนี้เป็นห้องครัว ส่วนตัวนี้จะเป็นห้องน้ำนี่ดูแล้วก็ใหญ่เหมือนกันนะ ก็โอเคแหละหมายถึงว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าหมายถึงว่าโอเค เนี่ยดูช่องกลางที่เดินโอ้โหเหลือเยอะเลยช่องกลาง นะครับอันนี้ก็ห้องนอนนะครับ ห้องนอนเอากว้างเลยทีนี้ดูไปดูมา แรกๆดูไม่ออกพอตีขึ้นมาแบบนี้แล้วรู้ดูได้เลยรู้เลยทีนี้ นี่นะครับห้องนอน3ห้องเรียงแล้วก็ห้องที่4อยู่ฝั่งนี้ครับ4ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง แล้วก็มีระเบียงหน้าครับ <laughs> ช่างตอนแรกช่างก็งงว่าข้างหน้าเขียนว่า3ห้อง <laughs> คือคนออกแบบก็เขียนมาผิดนะครับแต่ข้างในไม่ผิดนะครับข้างในก็เป็น4ห้องอยู่ นะครับ ข้างในรายละเอียดข้างในเป็น4ห้องนะครับผมนี่ครับผม บรรยากาศของวันนี้นะครับนี่วันหวยออกนะครับ16ธันวานะครับ2566นะครับนี่ ถ้าตีแบบพังอย่างนี้แล้วรู้เลยนะครับ ตอนแรกยังงงๆ ก็ไม่งงแต่ว่าเราไม่เห็นความกว้างของมันที่ชัดเจนแต่พอมาตีขึ้นอย่างนี้แล้วเราเห็นความกว้างความอะไรของเขาเลยนะครับ ของบอดี้บ้านเลยทีนี้ เราทำให้เรารู้เลยว่าห้องแต่ละห้องกว้างแค่ไหนนะครับ อันนี้ห้อง4นะอนาคตคงจะเป็นห้องรับแขกแล้วก็อาจจะเป็นสตูดิโอ <laughs> อันนี้แล้วแต่เงิน เดี๋ยวถ้ามีเงินแสนอาจจะเป็นห้องอัดนะคิดก่อน อนาคต นี่คือเหตุผลที่ทำ ห้องสี่ <laughs> ห้องสี่มันมีแผนอยู่แต่ว่า รอเงินก่อนอนาคตนะถ้ามีเงินแสนนี่มีแน่นอนห้องอัดแน่นอนนะครับ ทำไว้ก่อนห้อง4เผื่อไว้ครับเป็นทางเลือกความสุขของชีวิตทำ หาอะไรทำเล่นๆนะครับนะ อันนี้จะเป็นระเบียงนะ ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละพี่คิดไว้อย่างนั้นแต่ว่าเราทำก่อนเดี๋ยวหาเงินก่อน <laughs> หาเงินก่อนนะครับนะนี่ก็ระเบียงอันนี้จะเป็นห้องรับแขก เป็นห้องโถงเนาะเรียกห้องโถงห้องโถงก็สี่เหลี่ยมขนาดนี้เลย ไปมาก็เห็นตอนแรกมันยืนดูตอนที่ยังไม่ได้ตีไม้แบบนี้เราก็เฮ้ยมันเล็กแต่พอมาดูอย่างนี้เฮ้ยมันไม่เล็กแล้วนะ มันพอได้อยู่เลยนะมันพอได้เลยนี่เห็นไหม ตอนแรกว่าเล็กแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละมันไม่ใช่เล็กแล้วนะครับ นี่ครับกับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้นะครับในเช้านี้นะครับ <laughs> ช่างสุดยอดมากครับทำงานแต่เช้าเลย7 โมงนะ <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศนี่ สุดยอดสุดยอด ตีจะเทคานบนใช่ไหมเขาเรียกคานบนเนาะ
ก็ใส่ซับ
โอ้นี่ระดับคาน
อันนี้ระดับพื้นแผ่นพื้นเทปูนอันนี้
ระดับพื้น อ๋อพื้นสูงมากเลยนะพี่น้อง ตามแบบนะครับเมตรเท่าไหร่เมตร20เลยเนาะ
ไอ้เมตร20ครับ
อ๋อเมตร20นะครับตั้งแต่ดินจนถึงนี้เมตร20ก็สูงไว้ครับเพราะว่าอนาคตเห็นบ้านแถวบ้านเราทำปกติแล้วก็อนาคตมาบ้านข้างๆถมดินขึ้นแล้วก็ถมตาม
จากพื้นปูนเมตร20
<laughs> มันก็จะเป็นวัฏจักรนะครับนะวัฏจักรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ ก็เลยทำเผื่อไว้หน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะสูงไว้ก็ดีแล้วแหละนะครับ สูงไว้ดีแล้วเพราะว่า10-20 ปีเราไม่รู้ว่าพื้นดินมันจะเป็นแค่นี้ไหมมันอาจจะไม่แค่นี้ก็ได้มันอาจจะสูงขึ้นก็ได้นะครับ งั้นแล้วที่เนี่ยเห็นไหมที่ฝั่งนี้เขาก็ยังไม่ได้ถมนะครับดังนั้นเราถมขึ้นแค่นี้นี่เนี่ยอย่างเงี้ยแกก็ยังไม่ได้ทำใหม่อนาคตแกทำขึ้นใหม่แกต้องถมสูงกว่าเราแน่ๆแหละ นะใครจะไปรู้อันนี้ลงรถนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ เนี่ยครับกำลัง นี่อยู่นะครับนี่ครับกับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับเรียกใช้ได้แล้วครับ
เอาจุนแม่คานมาจุนนะ
พี่ช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเบอร์ตามนี้เลยนี่ แต่จริงๆแกดังอยู่แล้วแหละ <laughs> ติดต่อไว้เนิ่นๆเลยใครสนใจนี่ติดต่อเนิ่นๆเพราะ ตอนเนี้ยแกรับงานเยอะมาก จริงๆแกก็ดังอยู่แล้วแหละแต่เดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับอารมณ์นี้ต้องศรีสะเกษสร้างบ้านเท่านั้นนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านชั่วโมงนี้นะ กำลังฮิตเลยกำลังฮอตนะครับ <laughs> บริษัทติดอันดับต้นๆนะครับของภาคอีสานของเรา พูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับ นี่ครับผม ครับตอนนี้ช่างก็ <coughs> กำลังจะวางเหล็กนะครับเหล็กเขาเรียกว่าเหล็กอะไรเหล็ก แบบนี้นี่เขาเรียกอะไร รัดวะเนี่ย ครับวางไว้แล้วก็จะขึ้นเหล็กตรงกลางครับไม่รู้จะได้เทวันไหนก็ไม่เป็นไรครับเราขอให้ได้มาดูก็ดีใจแล้วนะครับผม เนี่ยครับ <coughs> ขอให้ได้มาดูก็ดีใจแล้วอย่างว่านะครับบรรยากาศของการสร้างบ้านครับนี่ เนี่ยครับแล้วถ่ายเป็น Vlog Story ใน1วันนะครับนะหนึ่งวัน ถ่ายทำให้ดูนะครับนะ ที่ระลึกนะครับ ตำนานบ้าน <laughs> ตำนานบ้านของเราเองนะครับนะ วันนี้วันที่16ธันวาคม2566ครับวันหวยออกนะ ก็ไม่ได้ซื้อหรอกว่าไม่ซื้อตัวไหน ไม่ฝันเลย เนี่ยครับถ่ายไว้เป็นประวัตินะครับ วันนี้ได้อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ขึ้น คานครับแบบนะเขาเรียกแบบคานนะ นี่เลยมุมนี้ เอาละครับในวอล์กในหนึ่งวันนี้เดี๋ยวถ่ายด้วยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน <laughs> จน10:18แล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับผม เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน สกมกตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> บัดตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่งตัวชุดใหม่เรียบร้อยสดชื่นขึ้นครับหลังจากที่อากาศร้อนนะครับนะไม่หนาวนะปีนี้ไม่หนาวเลย ไม่ค่อยหนาวอ่ะโอเค วันนี้เรามีกับข้าวไปฝากช่างโดยมีไก่กับเห็ดนะครับผมไปเดี๋ยวเดินไปให้ ช่างกัน ไปกับน้องลุงนะครับ ถึงแล้ว
เยอะก็ดอกดีด้วย
<laughs>
นี่8 ตัว
8 ตัว ครับ
เราพวกนี้6 ตัว
นี่ครับคาน เดี๋ยวมาดูแวะมาดู
อันนี้8
บ่าย 2:20 นาทีนะครับนี่บรรยากาศการทำงานของช่างครับวันนี้ มานั่งดูนะครับ อยากเห็น เพราะว่า สัปดาห์หน้าจะได้มาไหมไม่รู้ในวันที่สัปดาห์หน้าวันที่23 24ไม่รู้จะได้มาไหมนะครับนะ ต้องค่อยรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามาก็ดีจะได้เห็น เพราะว่าช่างเขาจะเอาให้เสร็จก่อนปีใหม่นะครับในการทำคานแล้วก็ทำเสานะครับเนาะ เพราะว่าหลังปีใหม่เขาจะได้มีช่างหลังคาเข้ามานะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศวันนี้เนี่ย วันนี้ นี่ยาวๆไปเลยนะครับเนี่ย เหล็ก นี่คานนะครับเนี่ยคาน นี่บรรยากาศในช่วงนี้ แดดร้อนมาก ร้อนมากๆเลยนะครับ ท้องฟ้า นี่เลยครับคาน40 เซนนะครับ ของบ้านนะครับตัวรับน้ำหนักบ้านนะ
ถ้าถูกให้เบียร์2 ขวดเด้อ
บรรยากาศการทำงาน เรื่อยๆครับ นี้สร้างคานใส่เหล็กคาน นี่เลย กำลังใส่เหล็ก นะครับไปเรื่อยๆนะครับวันนี้งานจะเป็นงานเหล็กซะส่วนใหญ่ งานเหล็กทั้งหมดนะครับวันนี้ เนี่ยครับบรรยากาศครับผมในช่วงเย็นๆนะครับ4 โมงกว่าแล้วครับผมนี่4:50 น.ครับผมครับบรรยากาศการทำงานของช่างนะครับ วันนี้ ก็ยังทำกันอยู่ยังไม่เลิกนะครับนี่ ขนาดว่าจะ5 โมงแล้วนะครับเนี่ยสู้เต็มที่เลยวันนี้ <laughs> สู้เต็มที่สู้เต็มที่กับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศโดยรวมนะครับของบ้านของเรานะครับในอนาคตเป็นบ้าน แน่นอนนะครับ <laughs> ว่าตอนนี้เป็นโครงสร้างอยู่นะครับนี่กำลังทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเลยครับทีมงานช่างจากศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เนี่ยครับก็ดวงอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะเพราะว่าบรรยากาศของการทำงานก็ยังคงอยู่นะครับ ช่างก็ยังสู้เต็มที่นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอาบริษัทนี้นะครับจริงๆก็เป็นบริษัททางบ้านเราเองครับศรีสะเกษนะครับถ้าศรีสะเกษสร้างบ้านก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วย แล้วก็มั่นใจด้วยว่า งานนั้นจะสำเร็จลุล่วงนะครับนะ เราก็เลยตัดสินใจแล้วก็ใช้บริการนะครับของพี่ช้างศรีสะเกษสร้างบ้านของเรานะครับ ผมนะ มั่นใจแน่นอนนะครับนะ จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับบนไซต์งานก่อสร้างที่บ้านเรานะครับ บรรยากาศค่อนข้าง เงียบเหงานะครับเนาะแล้วก็นี่ครับท้องฟ้าสีแดงไม่รู้ไฟไหม้ที่ไหน <laughs> หรือดวงอาทิตย์ตกก็ไม่รู้นะครับนี่โอเคครับผม อันนี้ครับก็ครับมาบ้านแล้วครับมาดูนะครับ เดินมาดูเดินไปดูเฉยๆนะครับ ถ่ายคลิปให้มันจบ <laughs> ไม่มีอะไร นะครับ ก็ถ่ายคลิปให้มันจบครับแต่จะได้ปิด EP นี้ EP Walk แห่งการ ดูบ้านดูการก่อสร้างนะครับนะ EP Walk ที่เป็นการใช้ชีวิตประจำวันในวันนี้นะครับนะส่วนอื่นก็ไม่ได้ถ่ายอย่างนี้ก็ อย่างวันนี้ก็เอาดินไปปลูกผักหลังบ้านก็ไม่ได้ถ่าย แต่ก็เป็นถ่ายในเรื่องของ Walk ของ การเรียกว่าอะไร การดูบ้านแล้วกันนะครับ ว่างานไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเนาะอ่ะกับ การ วันนี้เนาะกับวันนี้มากกว่า ไม่รู้จะพูดอะไรต่ออ่ะแค่นี้แหละนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอทุกท่านที่รับชมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีร่ำรวยครับร่ำรวยนะครับนะ วันนี้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ